โอ้ยสบายดีสบายดี
สวัสดี
เอ้พี่น้องเอ้ยลูกชายบ่นี่
แม่นแหละ
ป้าเอาขออนุญาตนี่ไม่เด้อ
โดย
อ่า อ่าลูกชาย
โดย
คือมาตาโตแท้ ฮะ
สิบแปด
แปดปี
โดย
เออ แต่งงานกันมาดนแล้วบ่
โดนละสองปีละ
สองปีแหละ
โดย
หาก็ได้ลูกนี่เนาะเออเนาะเรายังห่างกันตลอด <laughs> โอ้
โอ้ย
โอ้
ระวังตกนะ
อ่าจ้ะ แค่ตัง หาพาบัตรอ้อมอยู่พี่น้องเลยเนาะ คำหน้าคำหลังคือเก่า <laughs> อ่าเพิ่นเอาเฮือนปลุกใหม่พี่น้องเลยเนาะ กะ ทางบุญก็เลยสิมาเบิ่งเนาะเพิ่นแนะนำมาให้มาเบิ่งพี่น้องเลยเนาะที่หมู่บ้านแก่งแป กายหมู่บ้าน เอ่อ น้อง ปูนามาพี่น้องเลยเนาะ อ่าพอดีแม่ค้าค้าเลขที่ว่าบุญถือเลขนำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ อ่ากะแนะนำให้มาเบิ่งทั้งหมู่บ้านนี่เด้อหมู่บ้าน อ่าแก้งแปเนาะก็มีผู้ทุกข์ผู้ยากก็หลายอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอาบุญก็เลย อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิเดินทางกลับมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อทางบุญสาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีบัดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาทั้งพี่ก็เห็นเล็กน้อยก็ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คิดฮอดลูกระบาดนี่พี่น้องคิดฮอดน้องวินเนอร์ระบาดนี่พี่น้องเอ้ย เออก็เลยจะเข้ามาอีกครอบครัวหนึงเนาะ ว่าเพิ่นกำลังสร้างครอบครัวใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนศาลาแป้นก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ อ่า เดี๋ยวจังไป หาสัมภาษณ์หรือว่าทักทายสบายดีนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไป อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันพุธพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเลขลาวออกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ อ่ายังบ่ได้เข้าไปหาน้องปูนาอยู่ ทางบุญก็ซื้อ อ่าแฟบหรือว่า แชมพูเนาะแชมพูพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าภาษาลาวเราก็ยาสระหัวเนาะ อ่าไปให้กับน้องปูนาเพิ่นเพิ่นได้สั่งความไว้เมื่อวานนี้ทางบุญก็เอาเงินเฮงมาให้เพิ่นแหน่แล้วก็ หาทั้งซื้อเสื้อผ้าหาให้ครอบครัวน้องสร้างเพิ่นนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเงินถือเลขก็บ่ได้ อ่ากลับฮอด แมวนิ้วสมจักพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเหลืออยู่เนาะเหลือไว้ ซื้อของขวัญให้น้องวินเนอร์ของฝากของต้อนให้น้องวินเนอร์น้องนิวเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปซะพี่น้องขึ้นไปหาเพิ่นก่อน อืม ยังไง พากันอยู่กันนอนได้นี่คือบ่มีโพมผ้าแพร
ยังยังบ่ขึ้นนอนเฮือนใหม่
ส ฮะ
<laughs> ว่าหากระช่างเฮ็ดใหม่
เออ
ยังบ่ทันได้อยู่ว่าวันศุกร์นี้ว่าสิขึ้นอยู่เฮือน
อ่าขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อเสยเด้อ โอ้ เพื่อนยังบ่ได้อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วใหม่บ่นี่น่ะ
หากันแล้วใหม่ๆนี่แหละ
คือมาค้ำหน้าค้ำหลังอยู่ทางลุ่มน่ะ ฮะ
<laughs>
โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดี
เอ้พี่น้องเอ้ยลูกชายบ่นี่
แม่นแหละ
ป้าขออนุญาตนี่ไม่เด้อ
เด้อเด้อ
อ่า อ่าลูกชายคือมาตาโตแท้
โดย
ฮะ อุ้ย
<laughs>
บ่ชื่อได้นี่
สอนคำ
สอนคำ
โดย
ท้าวสอนคำ
โดย
โอ้
<laughs>
พี่น้องเอ้ย เมื่อได้จะสิขึ้นเฮือนนี่
ว่ามื้อวันศุกร์นี่แหละ <laughs> เออ
วันศุกร์นี่ อ๋อเฮือนขึ้นเฮือนเฮ็ดแล้วใหม่บ่นี่
แม่นแหละ
โอ้ เพราะกบุญแนมกับบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง
<laughs>
เป็นตะภาคเนาะตะภาคแล้วก็มุงสังกะสี
แม่นแหละ
อ่าแต่ก่อนอยู่ไสซะ
อืม ท่านอยู่เฮือนน้อยๆหลังน้อย <laughs> แม่นแหละ
หลังอ้อตอนนะ อ่าแต่ก่อนอยู่หลังน้อยตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะข้างเฮือนหลังใหญ่เนาะ
แม่นแหละ
อ่า พี่น้องก็เลยได้ ลูกได้เต้าหรอกก็ย่าพี่บัดนี้
แม่นแหละ
อ่าบ่พอสอนคำ
<laughs>
ว้าคือตาโตใช่นี่ อ่าลูกจักคนแหละ
หาก็คนหนึ่งเนี่ย
อืมพ่อได้ซื้อในใดพ่อ
พอแค่
ฮะ
ว่าพอแค่น่ะ พอค่อยซื้อบุญทร
บ่พ่อเจ้านี่ละเจ้าเจ้านะ
ค่อยนี่บ่
โดย
สาคร
เอ่อสาคร
โดย
โอ้ยพี่บ่เมียน่ะ
แม่นแหละ
ห่วยคือได้เมียผู้งามแท้ เออ
<laughs>
โอ้ยเบิ่งเบิ่งลูกคือแม่แล้วซะเนาะตาใหญ่คือแม่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าลงมือไว้สบายดีเพิ่นแน่ เออสบายดี เอฟซี
เอาเอาละยิงถือ
พาลุงเพิ่นแน่เนาะ อืมนะ โอ้จื้นพี่น้องเอ้ย อ่า บ่ อันนี้เมียเนาะจักปีละเมียนี่
สิบแปดเดี๋ยวจะ
แปดปี
เด้อ
เออ แต่งงานกันมาโดนแล้วบ่
โดนละสองปีละ
สองปีละ
เด้อ
หาก็ได้ลูกนี่เนาะ
แม่นละ
โอ้แสดงได้เมียแต่ตั้งแต่สิบหกปีได้เนาะ
แม่นละ
เจ้าจักปีก็
ค่อยปัจจุบันนี้สาวปีละ
สามปีอ่า อ๋อคือแม่เนาะคนมีบุญแน่เนี่ยตาพี่น้องไอ้ผมเนาะ ตาใหญ่ซ้ำ บ่ อ่า ผู้ผู้เมียนี่ชื่อว่าได้ใด
จอย
สาวจอย
โดย
อ่าแล้วก็เจ้านะ
สาคร
สาคร สอนคำ
แม่นแหละ
โอ้ชื่อคลองเด้พี่น้องเนาะ
ชื่อ ชื่อของพ่อแล้วนะ
อ่าชื่อคลองก็พอเลยพี่น้องเลย อืมโอ้พอแข็งแห้งขนาด เนาะ ดีดปึ้งๆพี่น้องเลย เออ
อ่า
สาวจอยอยู่ บ้านไหนสาวผู้เมีย
บ้านกาแลง
บ้านกะแลง
แม่นแหละติดอยู่กับแกงทองหั่นล่ะ
พุ่นน่ะเนาะ อ่าไก่แกงทอง รู้จักซุนบ่าวอยู่บ่
เอาเอายาก
เคยเห็นอยู่บ่
เคยอยู่เคยเห็นใน TikTok ฮะ
อะไรอะไร
เคย TikTok
เด้อ
อ่า เป็นทีมงานครับบ่าวเตียงทองเนาะ
แม่นแหละ
อ่า เป็นทีมงานเดียวกันซุมอ้ายก็มาประจำอยู่บ้านแกงจองนี่ก็โอ้ หลายเดือนละเป็นเดือนละเฮ็ดเฮือนอยู่หั่น
เออ เคยเคยเห็นอยู่
กับละอะ
อยู่บ้านแกงจองนี่เฮือนสองหลังกำลังเฮ็ดตอนนั้นเด้
แม่นแหละ
เออไหน
อืม ก็เลยมีทั้ง หาสาวจ้อยบ่ สาวหยังสาวเพี้ยนบ่
แม่นแหละสาวเพียน
สาวเพี้ยนเพิ่นขายเลขเนาะแล้วก็ไปเห็นว่าบุญอยู่บ้านแกงหลวง ก็เลยแนะนำว่าเออแถวบ้านนี่ก็ มีคนทุกข์คนยากหลายอยู่ว่าซั่นเนาะ
แม่นแหละ
เลยทางว่าบุญก็แนะนำสะพานบุญก็เลย อยากมาสัมภาษณ์ถามข่าวเบิ่งเนาะ
อ้าว
ยังได้บาดนี่ อ๋ออยากไปพุ่น
ยิงอยู่นะ
มันอยากไปดิ
อ่า เห็นหมู่เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
ไอ้ผู้ชาย ลูกไผ่ฮะนี่ล่ะ
ผู้ใดเนี่ย ใช้ลูกไผ่เจ้าบ่
นี่
เออเออสบายดีเด้อแม่ย่าเด้อ
เออลูกไผ่เฮา ขอบใจ
เออเออ
ลูกไผ่
เออ
เบิ่งเฮือนอยู่กับบ่มีนี่
อ่า กำลังเฮ็ดแล้วใหม่เนาะ
เออเฮ็ด
แม่นแหละ
สร้างครอบครัวใหม่
แล้วไหม บ่มี หม้อบ่มีถ้วยยังเฮ็ดกิน
เออ
มันยังบ่มีบ่บ่ได้เฮ็ดงานจีนจีนบ่ได้เอาคน
อืมอืม ก็เลยพากันอยู่
ไปรับจ้างจีนซื้อหม้อ
อืม อืมอืม
ซื้อชาติยาป
สิขึ้นู สิขึ้นเฮือนขึ้นอิหยังก็ยังบ่มีหยังซ้ำเนาะ
เลย
เสื่อสาดหมอนมุ้งก็ยังบ่มี
บ่มี
แม่นแหละ
บ่ เออ พี่น้องเอ้ย อืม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  อ่า เฮ้ยอยากไปเล่นแล้ว
อ้าวย่อยอ่ะ ย่อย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 
บ่สอนคำ อ่า
ยา วน่ะ
อ่า
น่ะ เอ้า ชอบเห็ดเด้
เออ
น่ะเห็นได้รูปนะ
ขอบคุณขออนุญาตเด้อนี่เฮาแนะนำขอแนะนำตัวเด้อเฮาชื่อบ่าวบุญสาละวันเนาะ
เลย แม่นแหละ
มากับบ่าวลี่แล้วก็ อ่าบ่าวลาวสตูดิโอเนาะทีมงานเดียวกันเบิด
เลย
อ่า
ยาวเอา
อ่า อ่า
ว้าว
เยอะเยอะ
อ่า
อันนี้ต่าง
ไปนำย่าบ่
อย่าไปยาแล้ว
ไปนำย่าเออไปนำย่าก่อนก็ได้ เออไปนำย่าก่อนก็ได้เออติดย่าตัวนี่เนาะ
เออติดหยานี่
รู้จักเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
อ้าว
จักเดือนแหละ
เจ็ดเดือน
ห้า ห้าเดือนเจ็ดเดือนประมาณนั้นแหละ
เจ็ดเดือน
อื มห้าเจ็ดเดือน
ลูกมันเจ็ดเดือน
อ่าอ่าอ่า โอ้ยพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะสร้างชีวิตคู่มา อยู่ดีมีแฮงหรือว่าก็ต่างกับเป็นโสดเด้เนาะ
แม่นแหละ
อ่า
<laughs> มีครอบครัวแล้วก็
อ่า
เปลี่ยนแปลงอีกแนวหนึ่งโสดแล้วแนวหนึ่ง
อ่า อืมก็พากันอยู่มากันสองปีแล้วเนาะ
<laughs> แม่นแหละ
ทั้งผัวทั้งเมียก็ฮักแพงกันแล้วเนาะ
โดย
สร้างสาพัฒนาเอาแล้วพี่น้อง
<laughs>
บ่บุญก็ลูกสองแล้วมีเมียแล้วคือกันเนาะ
อืม
อ่าตอนนี้ก็ลูกก็ปีปลายล่ะคิดฮอดลูกจ้อยๆอยู่มาหา
<laughs>
หาถ่ายคลิปทางนี้ก็ได้อ่าสิเมื่อกลับหาลูกหาหยังก่อนพี่น้องมื้ออื่นก็สิเมื่อเนาะ
อืม
ก็มาเบิ่งเยี่ยมยามเพื่อนซ่านซุมเจ้าแหละเนาะทั้ง
นั่นแหละ
บ่าว
สาคร
บ่าวสาครแล้วก็ทั้งน้องจอยเนาะ
แม่นแหละ
อ่าจื่อจำเพื่อนได้แล้วก็มื้อหน้ามื้อหน้าก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่หั้นน่ะเนาะมาถามถามข่าวเบิ่งเนาะ
โดย โดย
ซุมื้อนี้เฮ็ดพากันเฮ็ดเวียกหยังซะ
ไปรับจ้างจีน
อืม
บางทีก็ไปกลมันเขา
อืมเพิ่นให้มื้อละเท่าใด
มือละแสนห้าหรือว่าแสนเศร้า
อืมอืมโดยๆคือน้องสอนคำนี่ก็ต้องกินข้าวกินนมแล้วเนาะ
แม่นแหละ
กินนมแม่แล้วกินนมหยัง
นมซื้อเอาแหละ <laughs> นมกล่องหั่น
อ่า นมแม่บ่ได้กินบ่
บ่
บ่ยาก
บ่อยาก
<laughs>
<laughs> จะว่าราคาเครือเขาห่อใส่บ่จักมันขมเนาะ <laughs> เออเพิ่นบ่อยากนมแม่
แม่นแหละ
เพราะจังแม่ยังคือผู้สาวเนาะ
แม่น
อ่าลูกบ่กินนมเด้พี่น้องเฮ็ดให้บ่สุบบ่โซมเนาะ
อืม แม่น
กินนมหยังลูกน้องลูกจะกิน
นมผงไทยหั่นบ่ถุงหนึ่งแสนห้าหั่น
อ๋อนมผงกล่องสี
สีฟ้าแม่นแหละ
ฟ้าๆบ่ เล็กโตเย็นเนาะ
แม่นแหละ
อาๆๆพี่น้องเอ้ยโอ้กล่องหนึ่งฮอดฮอดบ่เดือน
บ่ฮอด <laughs> อาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้ว
อาทิตย์หนึ่งก็เบิดแล้วเนาะ อ่าอาทิตย์หนึ่งก็จะเบิดแล้วนมกับพี่น้องเอ้ยพากันหาละพ่อแม่บัดนี้เนาะ
<laughs> แม่นแหละ
อ่าเวลาไปนี่ไปนำกันบ่ไปเฮ็ดเวียก
บ่ผู้หนึ่งเอาลูกผู้หนึ่งไปเฮ็ดงานแนวนั้น
อืม
บางทีก็ให้ย่ามันเอา
อืมที่ให้ยาเพิ่นเอาเนาะ
นั่นแหละ
เออพี่น้องเอ้ยในครอบครัวเจ้ามีกันจักคน
แปดคนเก้าทั้งลูกข้อย
อืมผู้ชายเบิดบ่อ้ายน้องเจ้า
ผู้ชายสองคนสามกับลูกเรา
อ๋อผู้หญิงนี่มีสร้างครอบครัวเบิดแล้วบ่
ยัง
คือเจ้าเป็นอ้ายกกบ่หรือว่า
แม่นแหละข้อยอายกกเลย
อ๋อ มีมีน้องจักคนเกาะ
ห้าคน
ห้าคนเนาะ
เด้อ
อ๋อผู้หญิงผู้หญิงสาม
แม่นแหละ
ชายสอง
ชายหนึ่ง
เจ้าผู้เดียวนี่ผู้ชายน่ะ
สองคนกับน้องข้อย
อ่าผู้หล้าบ่ผู้ชายก็
<laughs> บ่
มีเจ้าแล้วเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
แม่นแหละ
ผู้หญิงเพราะว่าทางประเพณีบ้านเจ้านี่แบบว่าเอาลูกเอาผัวก็ไปอยู่นำผัวเนาะ
แม่น แม่นแหละ
คือน้องจอยก็ต้องมาอยู่นำเจ้าเนาะ
แม่นแหละ
ทำกับบุญบ่ได้เดะ
อืม
ผู้ชายต้องไปอยู่นำเมียทางบ้านบ่บุญน่ะ
<laughs> แม่นแหละ
อ่าต่างกัน
ต่างกันฮีตของประเพณีเนาะก็คือกันแต่ว่าต่างกันซื่อๆผู้ชายต้องไปอยู่เรือนผู้หญิงว่าชุมข้อยเป็นผู้หญิงต้องอยู่เรือนผู้ชายแบบนั้นแหละ
อ่า แม่น อืม แม่น อ่า แม่นแล้วขึ้นนี่ต้องจ้ำต้องหยังอีกบ่
แม่นแหละต้องจำได้จำ
จ้ำหมู
หมูหรือว่าไก่ก็ได้
อ๋อจักจักมื้อเฮ็ดแล้วนี่โดนบ่
ดนแล้ว
อืม
<laughs> ยังบ่มีเงินจักเทื่อนี่ก็หาซื้อไผบัตรนี่
ไผบัตรมาซื้อว่าแต่ได้ไผบัตรนี่
<laughs> เท่าไหร่แสนห้าบ่
แสนห้า
แม่นแหละ
อ้อมหมดเลย
แม่นแหละ
เออ ห่วยถือยามลมนี่นี่ก็บ่ฮอด
<laughs> นั่นก็จะสิขาดหมดแล้ว
เดือนหนึ่งนะไอ้เนาะ อ่า จักหน่อยลูกใหญ่ขึ้นมานี่จับมีดจับหยังแทงขาดบ่ได้เนาะ <laughs> เออ
<laughs>
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะหาจะได้ก็สู้ๆแล้วเนาะสร้างสาพัฒนาครอบครัวใหม่เด้เนาะ
ได้ <laughs>
อ่ามีหยังก็อดออมเอากันแล้วก็ซอก
อืม
สู้ๆไปแล้วเนาะ
แม่นละ
เฮาก็ คือว่าบุญก็เคยสร้างครอบครัวใหม่คือกันเนาะทำบิดก็บ่มีหยังเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อืม แม่นละ
อ่ามาเอาเงินมาถอดค่าดองก็เบิดแล้ว
<laughs>
เพื่อ อ่าซื้อหันซื้อนี่ก็เบิดคอยสร้างคอยสาเอาหั้นแหล้วเนาะ
นี่ค่าดองก็ยังติดอยู่เขา
อ่านเท่าไรค่าดองแต่ง
<laughs> รวมทั้งหมดเขาว่าสิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
แม่นแหละ
ถอจักล้านแหละ
ได้แต่ อย่างเก้าล้านบ่
เออถอเก้าล้านแหละ
ยังเหลือหกล้านบ่ <laughs> แม่นแหละ
หกล้าน อืมนั่นแหละเนาะอยู่ดีมีแฮงสอกมาหาได้จังค่อยไปให้เพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นแหละ
ทางแม่ย่าเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงติ บ่
<laughs> เลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่บ่ <laughs> เออ
<laughs> เพิ่นก็เร่งมาแล้ว
เออบอกเพิ่นนั่นแหละฮะทั้งลูกก็มีหลานแหละ
<laughs> แม่นล่ะ
ได้หลานให้แล้วได้ซื้อนมซื้อหลานให้แล้วบอกเพิ่นนั่นเนาะ
<laughs> แม่น
เจ้าก็บอกแม่นำเด้อ
<laughs>
<laughs> บ่ให้เพิ่นเร่งเนาะ
แม่
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็อยากได้แล้วเนาะว่าสองปีแล้วยังบ่ได้เขาบอก <laughs>
บ่ เออวันศุกร์เนาะมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ย
แม่นล่ะ
มีแต่ มื้ออื่นพอบุญฮอดเมื่อแหละเนาะ อืมเนาะถ้าว่าบ่ทวงบ่ทันล่ะมื้อหน้าบุญขึ้นมาล่ะบุญสิ หาซื้อ เสื่อสาดหรือว่าหมอนมาขึ้นเรือนเจ้านำหลังเด้อ
โดยๆ
อ่าเพอมื้ออื่นบุญเดินทางมาแหละ
ๆโดย
อาจจะอยู่บ้านก็จัก สองสามมื้อขึ้นมาเนาะ
เออ
จื่อเรือนจื่อซานแล้วก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่
โดยๆโดย
เนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะ
<laughs>
โดยใช้สภาพบุญไปเบิ่งเรือนหลังเก่านี่ไป ไปเออไปไปไปสองคนเลยไป อืม น้องเอ้ย อึบโอ้ยเฮือนยังบ่ได้ขึ้นมาขึ้นก่อนล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
ยังบ่ได้นอน นอนเฮือนเก่าเพิ่นอยู่พุ่น โอ้อันนี้ถ้วยบ่วงเจ้าบ่นี่
<laughs> บ่แม่นของเพิ่น
ว้าบ่แม่นบ่
<laughs>
อันนี้ก๊อกเนาะอาบน้ำ
แม่นแล้วเหลือห้องน้ำหั่นน่ะ <laughs> แม่นแหละ
น้ำรวมในบ้านนี่บ่ อืม
<laughs>
อืมอืมพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้บ่เฮือนหลังเก่านะ
แม่นแหละ
อ่า พากันอยู่นี้พี่น้องเอ้ย เข้าไปขยายออก ห่วยมัน
บ่ได้
คิงไพ่แล้วอ่ะนี่
แม่นแหละ
ฮะใช้พาขึ้นไปเบิ่งมั้งฮะ
เฮือน บ่อนเฮือนครัวแน่เฮ็ดเฮือนครัวแน่
เฮือน เฮือนครัว
เนี่ย โดยเฮือนครัวและเฮือนนอนแน่
อืม
<laughs> ยิงดอกต่อไปแล้ว
อ่า
<laughs> <laughs>
<laughs> พักกันอยู่นี่ว่าตะกี้นะ
แม่นแหละ
เออพี่น้องเอ้ย เออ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 
<laughs>
เฮือนครัวบ่อยู่เฮือนครัวเลยติ
อยู่บนครัวเลย
เฮ็ดเรือนครัวเลยแบบ
นอนอยู่นี่เลยนี่เนาะ
แม่นแหละ
ข้าอยู่ยามหนาวก็เนาะยามแต่ลมแล้ว
<laughs>
ผมมัวแต่นอนแล้วเปลวไฟแล่นเข้าผ้าห่มนี่บ่แห้งอีกเนาะ
<laughs>
เออพี่น้องเอ้ยอืมพักกันอยู่นี่ตลอดตั้งแต่ได้กันมาอยู่นี่เนาะ
แม่นแหละ
ระยะละระยะสองปี
แม่นแหละ
อ่า ผัวเมียเราก็บ่ได้ใกล้กันนะพี่น้องเอ้ยเนาะเรายังห่างกันตลอด
<laughs>
<laughs> โอ้
โอ้ย
โอ้
ระวังตกนะ
ตก ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย
แตกบ่
บ่บ่ได้อยู่
<laughs> ได้ละ
พอลี โอ้
เพื่อนก็สิพา
โอ้ข่อย ข่อยเหยียบบ่ถึกอันนี้มันเนาะข่อยเหยียบบอนอันนี้เด้บ่ได้เหยียบบอนค้างเพิ่น
<laughs>
บ่รีบ่ต้องขึ้นมานะเจ้า <laughs> เออ นะครับ เจ็ดแปดสิบโลนี่ อันนี้เฮือนพ่อแม่เนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาต
เพื่อนเก่าอะนะ
เฮือนเก่าเฮือนพ่อแม่เนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่า ทางฮีตประเพณีทางเพิ่นนี่เวลาสร้างครอบครัวหรือว่ามีผัวมีเมียนี่ก็ ต้องแยกได้ไพ่มาแล้วต้องแยกนะเนาะคลำเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
ขึ้นทางเฮือนใหญ่บ่ได้
แม่นแหละ
อ่า มีแต่ว่า หาปลุกตูบปลุกหยังอยู่ไป
แม่นแหละ
เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นี่เลยเนาะ
แม่นแหละ
อ่าคือว่ามื้อแลงก็นอนนี่เนาะ
แม่นแหละ
มื้อวันศุกร์จังว่ายกย้ายพุ่น
แม่นแหละ
อันนี้บ่สิยกย้ายไปบ่เท่านี้บ่
แม่นแหละหมดแต่นี้แหละเครื่อง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเครื่องลูก
อืม เครื่องลูกอย่างนี้เนาะ ได้ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อ อันนี้เป็นน้องเนาะ
บ่น้ำทรายบ่
เออ ครัวแล้วว่าอยู่หั่นนะเออ
แม่นแหละ
ใกล้ทางเนี่ยพี่น้อง
<laughs>
ลงกำระบาดบุญก็ได้ อ่าอันนี้เป็นมหนึ่งเนาะ
แม่นแหละ
มหนึ่งรุ่นเก่าได้พี่น้องรุ่นนี้เนาะ สมัยโมฮานแล้ว
<laughs>
อ่า อ่าต่อ เอาสาวพี่น้องเนาะวุ้นกะ บ่มีหยังหลายมาเยี่ยมมายามไปซื่อเด้อ
เด้อ
มีแต่วุ้นสิเดี๋ยวเอาเงินไว้ผูกแขนหมอหำน้อยก่อนเนาะ ค่อยให้เพิ่น เอ่อซื้อ ซอยขนมพี่น้องเนาะ ซอยขนมเท้าซ้อนคำ
แม่นละ
อ่า ซอยขนมเท้าซ้อนคำก่อนพี่น้อง อ่ะมาให้น้ำแม่ อ่า
ใช่
ขอบใจ
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะซอยๆกันไปเนาะ
แม่น เด้อ
อาบุญกะแนะนำสะพานบุญแต่บุญสิซอย เบิดทุกอย่างกะบุญกับบ่มีคือกันเนาะ
เ
ในนามสะพานบุญเฮาได้เป็นกระบอกเสียงให้เพิ่นเนาะ
ด้อ
เป็นกระบอกเสียงแล้วก็ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิสอดซอยหยังก็ ขึ้นกับอยู่บุญวาสนาซุมเจ้าเด้อ
แม่นแหละ
อ่าถ้าว่าเพิ่นสิซอยเทื่อหน้าเพิ่นเบิ่งแล้วก็เพิ่นเห็นแล้วก็เอาบุญสิมาหาถ้าเพิ่นสิซอยเนาะ
เด้อ เด้อ
บุญการมาหยิบยื่นซอยเบื้องต้นมาเป็นกำลังใจให้เด้อ
เด้อเด้อ
อ่าจะได้ก็สู้ๆเนาะ
เด้อ
หักเมียแพงเมียเด้อ
เด้อ
เออพี่น้องเอ้ยกะว่าจะเอาลูกนี่จักคนคิดว่า
สามสี่คนพุ่นละ
สามสี่
<laughs> ญาติได้เลี้ยงบ่ไหวหั้นแหละ
จะได้เลี้ยงบ่ไหวแล้วเนาะ
<laughs>
สักสามสี่คน อ่านี่คนแรกเป็นผู้ชายเลยเนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่าแถวเขตเจ้านี่มักผู้ชายเนาะ
แม่น
อ่าผู้ชายนี่เลี้ยงพ่อ บางคนนี่ได้แต่ผู้หญิงได้มาตลอดสี่ห้าคนก็ยังบืนเอาอีกได้ผู้ชายหั้นนะเนาะ
<laughs> แม่นแหละ
บางคนก็โอ้ก็ อ่าคิดหนักใจอยู่เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงก็เพราะว่าเฒ่าแก่มาแล้วพอ
บ่
อ่าพ่อเฒ่าแม่ก็เฒ่าบัดนี้ก็เฒ่ามาแล้วย้านมีคนเบิ่งเนาะ
แม่นแหละบ่มีคนเบิ่งแยงแล้ว
อืม อืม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 พี่น้องเอ้ย ไปซะเด้อวนเมื่อก่อนเด้อ
อ่าเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เด้ อขอบใจขอบใจเด้อ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอ่ายินดีที่ได้รู้จักเนาะ
<chuckles> เด้อ
อ่าสู้ๆเนาะ
เด้อ
โดยโดยพี่น้องฮักแพงกันเนาะ
เด้อ
ไปซะเนาะวุ้นขอไม้เนี่ย เออ ยิ้มหัวตลอดเนาะเจ้าเนาะ ได้ผัวอารมณ์ดีได้เจ้าเนี่ย เขาเมียบ่คอยปากเนาะ อ่า เมียบ่คอยปากเมียยังอายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออไปซะมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเกือบตกเกือบไป ภาคลุพี่น้องเอ้ยขึ้นมาบัดเดียวก็ได้ ไปซะพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตเนาะจบคลิปเพียงสั้นไว้ก่อนมาเยี่ยมมายามบ้าน อ่าหมู่บ้านแก้งแปเนาะพบพ่อกับ อ่าอีกครอบครัวหนึ่งเนาะเพิ่นกำลังสร้างสา อ่าครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องจอยแล้วก็บ่าวยังเกาะ บ่าวสาครพอ อ่าน้องสอนคำพี่น้องเอ้ยเนาะสอดคล้องกันดีลูกชายเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็บ่อนอยู่บ่อนเช่าเพิ่นเนาะอ่าหลังเก่าเฮือน ขีตะไคร้เนาะหรือว่าเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย ส่วนเฮือนหลังนั้นกำลังเฮ็ดแล้วเนาะ อ่าใส่ผ้าบัดอ้อมอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะวุ้นกับบ่มีหยังให้เพิ่นเนาะเป็นเบื้องต้นมีแต่ข้าวเออบ่แม่นมีแต่เงินแสนกีบเนาะไว้ให้เพิ่นหาไว้ซื้อนมลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปซะจังว่ากันพี่น้องเนาะวุ้นกับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ รับชมครอบครัวอีกครอบครัวใหม่เนาะ อยู่บ้านแกงแป อ่า แล้วจังว่ากันมื้อหน้าพูนก็สิเข้ามาให้เพิ่นอยู่เนาะ สิซื้ออ่าสาดจ้ะซอยเพิ่นเนาะ สาดกับหมอนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปซะพี่น้องคลิปนี้ขอลาก่อนให้ถึกเลขมื้อแลงเด้อเนาะสิได้ซื้อให้เพิ่น อ่าหลายกว่าเก่าอีกเนาะ <laughs> ไปพี่น้องบ๊ายบายสบายดีอยู่ดีมีแรงสุขมานำด้วยด้วยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดีและสวัสดีเบิดสุขสุขคน